ตรงจุดนี้ จะเป็นจุดที่ดึงดูดให้เด็กๆให้เขาประทับใจมากที่สุดคุณต้องทำให้เสร็จตามสัญญา
ครับได้ครับ
พี่พิม
ใช่พี่พีมแน่เหรอ
เข้าไปดูแล้ว ใช่พิมจริงๆด้วย
ผมอติรุธครับ เราไม่ได้รู้จักกันนะครับ
ขอเซลฟี่หน่อยนะคะ
พอแล้วครับ อย่าละเมิดความเป็นส่วนตัวของคนอื่น มันผิดกฎหมายนะครับ
ทำเป็นหยิ่งเดี๋ยวจะทวิตด่าให้ห้างเจ๊งเลย
ยังไงแกก็เป็นพีมอติรุจอยู่ดี
ไม่ใช่ ชีวิตฉันเปลี่ยนไปแล้วไม่มีพีมอติรุจอีกต่อไป
แกเปลี่ยนอดีตไม่ได้หรอก ยังไงก็มีแฟนคลับที่หลับหูหลับตาอยากให้แกกลับมาเล่นละครร้องเพลงทั้งที่เกิดเรื่องพระแพง
หยุด แกจะรื้อฟื้นเรื่องหาอะไรวะ ทุกอย่างมันจบแล้ว ฉันถือว่าผู้หญิงคนนั้นได้ตายไปแล้ว ตายไปพร้อมกับลูก ทำไม เขาเลือดเย็นขนาดนี้ ทำกับลูกได้ลงคอ
เปิดเบาๆสิคะลูก เดี๋ยวหนังสือเขาขาดหมด
Sorry Mommy
แตงหวาน ตอนนี้เราอยู่เมืองไทยก็ต้องพูดภาษาไทยสิคะ
ขอโทษค่ะคุณแม่ ลุงชาติ คุณแม่คะลุงชาติอยู่นั่นค่ะเดี๋ยวหนูไปหาลุงชาติก่อนนะคะ
เดี๋ยววิ่งนะลูก
ลุงชาติคะ
ขอโทษนะ แพง
คุณคงจำคนผิด เราไม่เคยรู้จักกัน
ขอโทษครับ แต่คุณ เหมือนคนที่ผมเคยรู้จัก
บัคกะบูอินเตอร์